ผลการออกเลขวันหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2568 รางวัลเลข 2 ตัวล่าง เลขที่ออก 96 96 รางวัลเลข 2 ตัวบน เลขที่ออก 61 61 รางวัลเลข 3 ตัวบน เลขที่ออก 561 561 นี่ก็เป็นผลออกวันหวยฮานอยฮานอย VIP ประจำวันที่ 28 มิถุนายน 2568 ขอให้โชคดีมีชัย ถูกหวยฮานอย VIP ได้รับเงินกันทุกคนเด้อจ้า ฝากไว้เด้อจ้า ซับสไครบ์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟัง แล้วมาพบกันใหม่ในผลการออกหวยฮานอยในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า